يَا أَيُّهَا النَّاسُ اعْبُدُوا رَبَّكُمُ الَّذِي خَلَقَكُمْ وَالَّذِينَ مِن قَبْلِكُمْ لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ.
بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد พี่น้องผู้ศรัทธาที่รักและเคารพทุกท่านครับ พี่น้องครับสิ่งที่ เรานั้น จะได้รับจากการที่เราถือศีลอดเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในเดือนรอมฎอน มีภาคผล มีผลบุญมากมาย ที่เรานั้นจะได้รับ สิ่งหนึ่งที่ ผมได้ บอกกับพี่น้อง ก็คือการถือศีลอดนั้นมันสามารถที่จะยับยั้ง อารมณ์ใฝ่ต่ำของเราได้ ตามตัวบทหลักฐาน จากหะดีษของท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ที่ บันทึกโดยท่านอิหม่ามบุคอรีและอิหม่ามมุสลิม รายงานจากท่าน อับดุลลอฮ์บินมัสอูด วันนี้ ก็จะมีอีกหะดีษบทหนึ่ง ที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บ่งบอกถึง บุคคลที่เขาถือศีลอด เพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เขาจะได้รับ ในสิ่งที่มีคุณค่า มากที่สุดอีกประการหนึ่ง สิ่งที่มีคุณค่ามากที่สุดสำหรับชีวิตของเรา ก็คือการที่เรานั้นมีสุขภาพร่างกายที่ดีใช่ไหม สิ่งที่มีคุณค่ามากที่สุดในชีวิตของเราคือการ ที่เราไม่เจ็บป่วย ใช่ไหม สิ่งที่มีคุณค่ามากที่สุดสำหรับชีวิตของเราคือชีวิตของเราเนี่ย ถูกปกป้องไม่ให้เกิดอันตรายใช่ไหม ชีวิตของเราไม่ ไม่เจอกับสิ่งที่ยากลำบาก ชีวิตของเราไม่เจอกับ สิ่งที่เป็นอันตราย ชีวิตของเรานั้นไม่ประสบกับความเดือดร้อนสิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราต้องการ และถ้าหากว่าการถือศีลอดของเราจะทำให้ไฟนรกนั้น มันไม่เข้าใกล้เรา เราจะชอบไหม เราปรารถนาที่จะให้ สิ่งนี้เนี่ยเกิดขึ้นกับเราไหมอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาปกป้องเราไม่ให้ ไฟนรกนั้นมาเข้าใกล้เรา ด้วยกับการที่เรานั้นจะต้องถือศีลอด เพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เรายอมไหมที่จะแลก ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า มามินอับดินยะซูมุเยามันฟีซะบีลิลลาฮิอิลลาบาอะดะ อัลลอฮุบิซาลิกะวะจฮะฮูอานินนาริซับอีนะคอรีฟา รอวาฮุลบุคอรีวะมุสลิม อันอบีซะอีดอัลคอดรี รายงานจากท่านอบีซะอีดอัลคอดรีรายงานหะดีษบทนี้ กล่าวว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า มามินอับดิน ไม่มีบ่าวคนใดที่ยะซูมุเยามันฟีซะบีลิลลาห์ ที่เขานั้นถือศีลอด ในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอิลลา เว้นไว้แต่ อิลลาคืออิสติสนะ เว้นไว้แต่ว่าคนที่ถือศีลอดเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา วันหนึ่งในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้กับเขา บาอะดัลลอฮุบิซาลิกะ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้เขานั้น ห่างไกลอันเนื่องมาจากการถือศีลอดของเขาเนี่ยวะจฮะฮูอะไรครับที่ห่างไกลใบหน้าของเขา ใบหน้าของเขา นั้นห่างไกลอานินนาริจากไฟนรก ใครที่ถือศีลอดเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาวันหนึ่ง ในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮฺจะให้ใบหน้าของเขาห่างไกลจากไฟนรกซะบอีนะคอรีฟา เจ็ดสิบ ปี ให้ห่างไกลในระยะเวลาเจ็ดสิบปี ห่างไกลจากไฟนรกเป็นช่วงเวลาเจ็ดสิบปี พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ พอพูดถึงเจ็ดสิบปีเนี่ย วันนี้เนี่ยย้อนกลับมาดู ชีวิตในโลกดุนยาของพวกเราเนี่ย บางคนเนี่ยมีอายุมีถึงเจ็ดสิบปีด้วยซ้ำ บางคนเนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ให้ถึงอายันตั้งแต่เด็กๆบางคนก็หนุ่มหน่อยบางคนก็ พ้นจากวัยวัยหนุ่มมาแล้ว บางคนก็สามสิบ สี่สิบ ก็เสียชีวิตแล้วหรือบางคนก็ห้าสิบ หกสิบท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเสียชีวิตในขณะที่ท่านมีอายุได้หกสิบสามปี บางคนอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ถึงอายัน มากกว่า ท่านนบีอายุของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็อัลฮัมดุลิลละห์ หรือบางคนมากกว่านั้น บางคนก็เจ็ดสิบ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลายังไม่ยังไม่เอากลับไปก็อัลฮัมดุลิลละห์ อัลลอฮ์ให้ความเมตตา แต่สิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ ได้บอก กับท่านรอซูลเนี่ยเปรียบเทียบให้เห็นว่าระยะเวลาของคนเนี่ย ที่มีอายุเจ็ดสิบปีเนี่ยมันนานมาก มันนานมาก ตั้งแต่ เด็ก เติบโตขึ้นมา สู่ เยาวชน วัยหนุ่มสาวผ่านพ้นมา จนกระทั่งเจ็ดสิบปีเนี่ยนานมาก ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่า บ่าวของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาคนหนึ่งที่เขาถือศีลอด ถือศีลอดเพื่ออัลลอฮฺ อัลลอฮฺจะป้องกันไม่ให้ไฟนรกนั้น มาอยู่ใกล้กับใบหน้าของเขาเจ็ดสิบปี แล้วมันนานแค่ไหนมันห่างไกลแค่ไหน ระยะเวลาของคนที่อายุเจ็ดสิบปีเนี่ย มันมากมายสำหรับเรา แต่ความร้อนแรงของนรก มันก็สามารถที่จะเผาผลาญทุกสิ่งทุกอย่างได้เพราะว่า ในโลกนี้เนี่ยไฟที่ว่า ร้อนแรง อยู่ในโลกดุนยามันไม่เทียบเท่ากับไฟนรกที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเตรียมไว้ให้ วัลลอฮุอาลัมเราไม่รู้ว่ามันร้อนแรงแค่ไหนแต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะป้องกันไม่ให้ไฟนรกนั้นมาเผาผลาญใบหน้าของเรา เท่ากับช่วงเวลาเจ็ดสิบปี อัลลอฮุอักบัร มันยาวนานมากมันห่างไกลมากหะดีษบทนี้เนี่ยบันทึกโดยท่านอิหม่ามบุคอรีและก็อิหม่ามมุสลิม สิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ คือสิ่งที่เราจะได้รับหากว่าเรานั้นถือศีลอด เพียงแค่วันเดียวเองนะ ยะซูมุเยามัน เพียงแค่วันเดียวที่เราถือศีลอดเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วเดือนรอมฎอนเนี่ยมันมีกี่วันที่เราถือศีลอดเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาลิลลาฮิตะอาลาเนี่ยเราเราถือศีลอดเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยกี่วัน บางคนยี่สิบเก้าวันบางคนสามสิบวัน นั่นคือหนึ่งเดือนของเดือนรอมฎอนอันประเสริฐนั่นคือหนึ่งเดือน ภายในหนึ่งปี ที่เราถือศีลอด และในแต่ละวันอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ให้ความ ห่างไกล จากไฟนรก ไม่มาสัมผัสกับตัวเรา ในแต่ละวัน อัลลอฮฺอักบัร อัลลอฮ์ให้กับเราอย่างมาก นี่คือสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ กับผู้ที่ถือศีลอด ผู้ที่ถือศีลอดอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้เขานั้นได้เข้าสวรรค์ เข้าสวรรค์ของพระองค์ นอกจากห่างไกลจากไฟนรกแล้วสวรรค์ยังยังต้อนรับ ผู้ที่ถือศีลอดเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้ ได้ชี้แนวทางที่เป็นแนวทางแห่งแห่งความสุข วันนี้เนี่ยเรา เราได้อยู่ในบรรยากาศของ เรือกสวนไร่นาความอุดมสมบูรณ์ความเขียวขจี ความสดชื่นเราเราบอกกับตัวเราเองว่าอัลฮัมดุลิลละห์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ ให้กับเราในโลกนี้เนี่ยด้วยกับสิ่งที่พระองค์ประทานมาให้ มองออกไปข้างนอกก็เขียวขจีมองออกไปก็เป็นธรรมชาติที่สวยงามมีภูเขามีทะเลมีน้ำตกอัลฮัมดุลิลละห์เวลาเราไปเที่ยวแล้วเราได้ได้ชื่นชมกับบรรยากาศแบบนี้เนี่ยเราบอกว่ามันเป็นความสุขที่สุดแล้วในชีวิตของเรา สวรรค์นั้น ยิ่งใหญ่กว่าสิ่งที่เรานั้นเห็น สดชื่นมากกว่าความสุขที่เราได้ได้สัมผัสในโลกดุนยา มีความรื่นรม มีความสุขสบาย มากกว่าดุนยานี้หลายเท่า อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้กับใครให้กับผู้ที่ถือศีลอด ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่า ใครที่ต้องการที่จะเข้าสวรรค์ของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา จงถือศีลอดสิ เพราะการถือศีลอดเนี่ยมันจะเป็นคุณงามความดีที่ ที่ เมื่อตรวจสอบดูแล้วเนี่ย มันเป็นความบริสุทธิ์ใจอย่างแท้จริงที่บ่าวของพระองค์ถือศีลอดเพื่อพระองค์ การทำความดีในรูปแบบอื่นๆอาจจะมีสิ่ง เล็กๆน้อยๆที่เป็น ความ ไม่บริสุทธิ์ใจต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแอบแฝงอยู่ แต่ว่าคนที่ถือศีลอดเนี่ยเขาถือศีลอดเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะว่าถ้าเขาไม่ถือศีลอดเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เขานั่งอยู่ในบ้านไม่มีใครเห็นเขาก็ก็ ก็หาอะไรมากินก็ได้เพราะว่าไม่มีใครเห็น แต่เขากลัวอัลลอฮ์ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงรู้ทรงเห็น เขาถือศีลอดเขางดเว้นเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามันเป็นความดีที่มันออกมาจากภายใน ออกมาจากจิตใจออกมาจากตัวตนของผู้ที่ยำเกรงต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแท้จริงเพราะฉะนั้นการถือศีลอด จึงเป็นสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตอบแทนกับเขาที่เป็นผลบุญที่ที่ยิ่งใหญ่มาก เป็นผลบุญที่มันซ่อนอยู่ในตัวตนของคนที่ยอม จำนนต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา การถือศีลอด เขาจะได้รับการตอบแทนจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อย่างไม่ ไม่มีใครทราบจำนวนว่าเขาจะได้เท่าไหร่ และแต่ละคนก็ไม่รู้ว่าเขาจะได้เท่าไหร่ เราก็ไม่สามารถที่จะไปรู้ได้ว่าคนอื่นนั้นจะได้ผลบุญเท่าไหร่จากการถือศีลอดของเขา นี่คือสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้ได้ให้อย่างมากกับผู้ที่ถือศีลอด เรา เราทำความดีในรูปแบบอื่นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอาจจะให้ หนึ่งถึงเจ็ดสิบเท่า เราอ่านอัลกุรอานอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ในแต่ละอักษรสิบความดี เราอ่านกี่อักษรในอัลกุรอาน อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ตอบแทนตามจำนวนที่เราอ่านในแต่ละอักษรนั้นๆแต่การถือศีลอด อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้เท่าไหร่ก็ได้ แล้วแต่พระองค์ อัลลอฮฺจะให้คนนี้ได้มากคนนี้ได้น้อย คนนี้ได้ มากที่สุด คนนี้ได้นิดเดียวไม่เท่ากัน วัลลอฮุอาลัมแล้วแต่อัลลอฮ์เลยนี่คือสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้กับเขา วะอานะอัจซีบิฮ์ แล้วแต่พระองค์ พระองค์จะให้เท่าไหร่จะให้มากให้น้อยแล้วแต่พระองค์ นี่คือสิ่งที่ ที่คนที่ถือศีลอดจะได้รับ คนที่ถือศีลอด เขาจะมีสองช่วงเวลาที่เขาจะได้รับ ช่วงหนึ่งก็คือช่วงที่เขาจะละศีลอด เห็นไหมครับคนถือศีลอดเนี่ยตั้งแต่เช้า อดอาหารมาจนกระทั่งเย็นเนี่ยแย่แล้ว ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าคนที่ถือศีลอดจะดีใจในสองช่วงเวลา ช่วงเวลาหนึ่งก็คือช่วงเวลาที่คนละศีลอด อดมาทั้งวันน่ะ พอถึง ช่วงเวลาจะละศีลอดเนี่ยโอ้โห จิตใจ ของเขากลับมา กระชุ่มกระชวยอีกครั้งหนึ่ง ดีใจอ่ะจะได้ละศีลอดแล้วพออาซานปุ๊บละศีลอดอัลฮัมดุลิลลาห์ ขอบคุณต่ออัลลอฮ์ ที่ ทำให้ร่างกายนั้นได้กลับมาสดชื่น อีกครั้งหนึ่งเลือดสูบฉีดด้วยกับการที่เรานั้นได้ละศีลอดซะฮบัซซอมะวะตัลละติลอุรูวะซะบะตัลอัจรุอินชาอัลลอฮ์ นี่คือสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้กับผู้ที่ถือศีลอด และอีกครั้งหนึ่งที่เขานั้นจะดีใจ ก็คือเมื่อเขากลับไปพบกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะตอบแทนกับผู้ที่ถือศีลอดอย่างมากมายด้วยกับรางวัลที่ยิ่งใหญ่เมื่อวันนั้นมาถึงเขาดีใจ เขาดีใจว่าสิ่งที่เขาทำในโลกดุนยา การถือศีลอดของเขาในโลกดุนยาที่ผ่านมามันทำให้เขานั้นได้รับสิ่งตอบแทนจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างมากมายนี่คือสิ่งที่เขาจะได้รับ เพราะฉะนั้นพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ ใคร ที่ถือศีลอดเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เขาจงตั้งมั่น การถือศีลอดของเขาเพื่ออัลลอฮ์อย่างแท้จริงแล้วสิ่งอื่นๆมันจะตามมาทั้งหมด ความดีที่ยิ่งใหญ่สิ่งที่เขาจะได้รับ การที่เขานั้นงดเว้นจากสิ่งต่างๆมันจะมีผล กับตัวของเขาทั้งหมด ไม่ได้กับใครอื่นได้กับตัวของเขาเอง นี่คือสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเมตตาเขาขอดุอาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เรานั้นได้รับคุณงามความดีในช่วงของเดือนรอมฎอนอันประเสริฐและขอให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประทานผลบุญอย่างมากมายกับผู้ที่ถือศีลอดในเดือนรอมฎอนเพื่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมวัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน
يَا أَيُّهَا النَّاسُ اعْبُدُوا رَبَّكُمُ الَّذِي خَلَقَكُمْ وَالَّذِينَ مِن قَبْلِكُمْ لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ.